ปลูกปลูกปลูกเตยมาเนี่ยปีเนี้ยปีที่สิบแล้ว ก็มันสินค้าเรามีคุณภาพ ตลาดต้องการ เยอะ เราส่งไม่ทันเขาก็มารับเองที่บ้าน เนี่ยอีไหนใบโวโวแหวงก็ตัดให้เขา เนี่ยอย่างเงี้ยใบใบมันแตกเราก็ตัดทิ้ง เนี่ยใบไหนแตกเราก็เราก็เลือกเอาอย่างไหนตัดทิ้งที่สวยแต่งให้เขาด้วย สินค้าเราจะมีคุณภาพเขียว ตัดตกแต่งให้สวย ก็เขาก็ชอบผลงานของเรา เนี่ยปลายมันแดงแล้วก็ตะแกรงหนีบออกซะ แต่งให้เขาสวยเขาไปถึงเขาก็จะกำได้เลยไม่ต้องไปทำอีก เมื่อเขาซื้อเราเนี่ย คุณภาพมันดี งั้นอยู่ไม่ได้ถึงสิบปีหรอกแค่ปีสองเขาก็เลิกแล้ว ใบเราจะไม่โหวไม่แหว่งไม่แดงปลาย เราตกแต่งให้ทุกกำทุกต้น ลูกค้าที่มารับไปแล้วจะต้องหันมาซ้ำ เนี่ยเดี๋ยวก่อนสงกรานต์นี่ก็เตรียมตัวอย่างเงี้ย ตัดเยอะ เนี่ยมันก็เป็นรายได้ยามหน้าแล้ง หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็ ก็มีได้ได้เรื่อยๆก็ สึกความก็เพลินดีเหมือนกัน เนี่ยตกแต่งถ้าไปเอาเตยที่อื่นเขาไม่ตัดให้หรอก ก็ตัดมาจากต้นเขาก็ใส่ถุงขายเลยขายเลย แต่เราต้องมาลื้อออกใหม่หมด ทำให้มีคุณภาพ ทำอะไรทุกอย่างต้องมีคุณภาพ ลูกค้าก็จะติดใจแล้วเราอยู่ได้เป็นสิบปี ที่อื่นเห็นปลูกปลูกไปก็เลิกกันหมดแล้ว ไม่มีใครเอาใบแดงใบเหี่ยวใบเหลือง เราเลยต้องเร่งปุ๋ย ตกแต่งใบหนอนไม่ให้เจาะรู ต้องเสียเวลาหน่อยก็เรารักษาคุณภาพไว้ ช้าหน่อยไม่เป็นไรลูกค้าเขาคอยได้ บางเจ้าก็มาเอาเองยันบ้าน เพราะว่ารอไม่ไหวยามแล้งก็ทำไปเรื่อยๆไป กันว่าง มากน้อยแต่ก็ต้องได้ ทุก ทุกวันโกนทุกเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ เข้าพรรษาออกพรรษา เรียกว่าตัดกันประจำเลย เดี๋ยวใกล้สงกรานต์นี่ก็ สั่งหลายหลายพันต้น ทำไปลูกจ้างไม่มีเราก็ต้องทำเอง ไม่ให้เสียลูกค้า เนี่ยที่นั่งเก็บใบเนี่ยไม่ใช่อะไรละใบเป็นแดงปลาย ตกแต่งให้ให้มันเขียว ใบรูก็ตัดทิ้งไป นี่ ผลงานออกมามันก็จะสวย เนี่ยอย่างอื่นเขาก็ปล่อยให้แดงอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยมันก็แดงแดงแล้วเขาจะใช้อย่างไร นี่ถ้าเราตะแกรงหนีบปลายแป๊บเนี่ยมันก็จะแหลม ปลายไหม้ก็จะหาย คือของเราต้องรักษาคุณภาพ ทุกอย่าง